จัดไป เฮ้ย เอาเรื่อง สวย อือหือ ก็มาดิ โอ้โห จัดไปพันกว่า เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย ดู โคตรเวอร์ โอ้โห แจ๋ว โอ้โห รางวัลก้อนโตหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ไอ้บ้าเอ้ย โคตรเอาอะ โอ้โห สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้โห โคตรเวอร์เลย อืมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Rise of the Qilin นั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค มาเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทุน ห้าสิบ บาทนะคะ มาดูกัน ห้าสิบ บาทจะทำอะไรได้เท่าไหร่เนาะนะคะ วันนี้เราก็ขอไปดูตารางอัตราจ่ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา อ่ะทุนห้าสิบบาทนะคะ ปรับเปลี่ยนมาสามบาทเลยท่านผู้ชมไปดูกัน จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันนะท่านผู้ชม แต่บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อือหือ จัดไป แจ๋ว โคตรเอาอ่ะนอนๆมาสองบาทนะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง จัดไปดินอนนอน สวย โอ้โห จัดไป โอ้โห ก็มาดิวาย อือหือ เต็มจอไป โอ้โห รางวัลก้อนโตห้าสิบบาท อืม มา เดี๋ยวเรามาเพิ่มเบสเลยท่านผู้ชมนะคะ ห้าบาทไปเลย มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม แจ๋ว แจ๋ว ยังไง โอ้โห แม่เจ้า โคตรเลิศ โอ้โห สวย ไอ้บ้าเอ้ย เกินไปแล้วมั้ง บางที เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ บอกเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เออ เอาเรื่องว่ะ มา เท่าไหร่เบ็ดสิบบาทหรอ ไปยี่สิบเลยไหมท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห ก็ได้กำไรมาร้อยกว่าบาทแล้วแหละ จัดไป นะ ถือว่ากำไรไปเล่นนะท่านผู้ชม แต่ถ้ามันจะเหลือเท่าทุนเราค่อยลดลงเนาะ อืม เล่นอย่างมีสตินะท่านผู้ชม อืม เล่นอย่างมีสตินะ โดนแดกอย่างมีสไตล์อะล้อเล่นนะคะ จัดไป เฮ้ย เอาเรื่อง สวย อือหือ ก็มาดิ โอ้โห จัดไปพันกว่า เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย ดู โคตรเวอร์ โอ้โห แจ๋ว โอ้โห รางวัลก้อนโต หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท บ้าเอ้ย โคตรเอาอะ โอ้โห สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้โห โคตรเวอร์เลย อืม จัดไป โอ้โห อือหือ ก็มาดินะน้อน สวย อือหือ ยังไง scatter มาไหม โอ้โห scatter ไม่มา ห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้โห ไป อย่างเงียบสิท่านผู้ชม อือหือ มา สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ โอ้โห โคตรเวอร์ อือหือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแล้วนะน้อน อืม โคตรเอาเลย ทุนห้าสิบบาท แต่โคตรดีอ่ะ บอกก่อนนะคะ โอ้โห ดูดิ แต่ free game ยังไม่มาเลยนะท่านผู้ชม อืม เฮ้ย ขาด scatter ตัวเดียวยังไง มาไหม คิว ตัวหน้า คิว เออ จัดไป ยังไงไหลต่อหรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ย ต้องมาดิ ฮึบ ชึบ โอ้โห จัดไป ผักกาดแถวหน้า มาไหม ยังไง เฮ้ย scatter มาเฉย ท่านผู้ชม นะ มา scatter มาสี่ตัวมาดูกันนะว่าจะได้อะไรมั่งนะท่านผู้ชม โอ้โห ได้ หนึ่งสอง โอ้โห เจ็ด free spin คูณสามนะคะ ไปดูกัน จะรอดจะร่วงก็มาดูกันตรงนี้แหละ อืม สวย ได้อยู่ โอ้โห ยังไง อืมอย่างเงียบดิ ได้อยู่ อือหือ สอง free spin จะรอดไหม รอบสุดท้าย ฮึบ อ้าวได้อยู่ดี มาไหลต่อ โอ้โห มันไม่ไหลให้เราเลยนะคะค่ะ เงินรวมนะคะจบอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาท โอ้โห อ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าก็ได้กำไรมา สามพัน กว่าบาทแล้วนะคะ กับทุนห้าสิบบาทเองท่านผู้ชมนะคะฝืนเล่นไปเดี๋ยวมันจะ เออลาภหายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล